ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดกระดิ่ง คลิกทั้งหมด เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ ECHO HOME Channel นะครับ เสียงดีจริงๆ อุ้ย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  ยังไงครับ แม่ปล่อยหนูเร็ว แม่ปล่อยหนูเร็ว ไปแล้วไปแล้วตุ้ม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  พลังโจมตีมหาศาล โอ้โห เชียวนี่ดิ เชียวนี่อันนี้ก่อนไง โอ้จะฟังแล้ว ผมตลอดเวลาละราเชลอะ น้องมีหน้าเนาะ น้องมีหน้าเนาะ อ้าวโธ่ โธ่แล้วก็เล่นแรงกันอะ เล่นแรงจริงๆ ข่มกันตลอดเวลา ร้อนก็ลงน้ำสิ เพื่อนๆเห็นไหมครับท้องบีน่าเริ่มหย่อนแล้วเนาะ เห็นไหม ท้องบีน่าเริ่มหย่อนแล้วเนาะ เนาะนี่เริ่มหย่อนแล้ว ยี่สิบสองเดือนนี้ น่าจะได้เห็นกันนะ บีน่าครับ แหมพอเรียกบีน่าราเชลก็มา แหม บีน่า นั่งลงแมวนั่งลง แม่เนาะ เชื่อฟังกันดีจัง ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเลย แหมจะมดดู แน่แน่แน่ แน่แน่ ไม่ไป ไม่ไปไงไม่ให้ไป ตายแล้ว สนุกไหมเล่นน้ำเนี่ย สนุกไหมเล่นน้ำเนี่ย ไม่ยอมกันเลยทีเดียวนะ ดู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  เอาเอา เอา ราเชล ราเชลไม่กัดแรงล่ะ เงียบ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 อ้อย โอ้ย แน่เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม น่ะน่ะ ก็จะเป็นอย่างเงี้ย ราเชลเนี่ย เดี๋ยว อืม บีน่า ราเชล อ่ะไปไหนล่ะ เดินสวนสนามกัน ข้างนอกมีอะไรนะ ข้างนอกมีอะไรนะ ดูหน้าบีนา บีนาแป๊บนึง แป๊บนึง ว้าวแป๊บนึงแน่ หนีอะหนีหนีหนี หนีเข้ากรง หนีเข้ากรง เอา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  มา ไปแง้มกันในกรงอีกเอา มันแน่ ราเชลราเชลเป็นตัวเมียนะลูก ราเชล ราเชลเป็นตัวเมียนะลูกไม่เอา <laughs> ไม่ใช่อย่างนั้นนะตัวเมียทำอย่างนั้นไม่ได้ เข้าใจไหม
ตัวปิดพัดลมบีน่าเหรอ
ไม่ได้ปิด
แสดงว่าแม่ลืมเปิดให้น้องบอก
อืม เอา เอา โอ้ย ไม่คิดว่ามันจะเจ็บกันบ้างเหรอฮะ ปล่อยสิ ปล่อยสิเนี่ยปล่อย ปล่อย ปล่อย มันเคี้ยวมัน แรงมันเยอะมากเลยทุกคน ไอ้ควักน้ำได้หรอก แช่มันเลยลูกเออแช่มันไป เออดำน้ำดำน้ำ ดำน้ำ ดำน้ำโอ้โหดำน้ำ <laughs> อันนี้ใช่ลูกหมาตกน้ำหรือเปล่า อันนี้หรือแม่หมาตกน้ำฮะ อันนี้คือ ยังไง น้ำมูกน้ำลายไหลหมดแล้วเอ้า มันร้อนใช่ไหมล่ะ หนัก อืม
อ่าเข้ากรงตัวเอง
เปียก สลัด
เข้ากรงตัวเอง เชล
แม่ดุแล้ว ฮันแน่
ยังอีกนะ
ติดนิสัยใครมาเนี่ยฮะ
มาเข้ากรงตัวเอง
แน่แน่ มันใช่ไหมเนี่ย ไปเลยแม่ดุแล้ว แม่ดุแล้ว แม่ขวาคอแม่ขวาคอ แม่ไม่ยอมแม่ขวาดึงมามั่งไป <laughs>
ดื้อ
เรื่องจริง แรง นี่นะเพื่อนๆนะ นี่ท้องเริ่มหย่อนแล้วนะครับ ท้องเริ่มหย่อนแล้วนะ
แป๊บนึงเดี๋ยวไปทำให้
ครับ ใครที่รอน้องหมา เยอรมันเชพเพิร์ดอยู่นะ ก็ประมาณวันที่ยี่สิบสองนี้นะครับก็ น่าจะคลอดนะตามกำหนดเวลาเพราะว่าทับ ครั้งที่สองของบีน่าเนี่ย เมื่อวันที่ยี่สิบสองมิถุนายน นะครับก็ คาดว่า ยี่สิบสองเดือนนี้ก็น่าจะคลอด นะครับ หน้าอย่างโหดอะ หน้าอย่างตัวผู้เลย อ๋อ ถ้าน่าสนใจนะครับก็รอ ฟังข่าวดีเร็วนี้นะ โอเควันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม
หิวหิว